พากันลงรถยำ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 
ของค่อยของค่อย อ๋อโมเมนของน้องมาตั้งอันนี้ของเฮาสองอันนี่นี่ของเฮาอันนี้
เตรียมอุปกรณ์แล้วครับญาติกันแล้ว
โอ้ถ่ายโทรศัพท์ ถ่าย
อย่าให้เป็นนางเอกมือนี่
อืม นี่ก็จะเป็นนางเอกอืมเดี๋ยวนางเอกไม่ใช่นุ้ยชะ
หนึ่ง
บ่มีเวียกมีงานครับพากันมาหาสอนมือนี่ หาสอนหาเพิ่นบ่ห่วงติ
ก็คือห่วง
เอา เจ้าของหน้าเพิ่นแหละเนาะ
มันมีเสียงพร้อมเฮ้ย หืม เสียงเสียงหอยอันนี้อ่ะ
มา
มันจังคือ
ไป เบิ่งกัน
มันตั้งคือ
เบิ่งสวิงเด้อครับเด้อบ่คือแถวบ้านผมได้สวิง คนละอย่าง
บ้านผมไปแบบแบบบ้านผม
บ้านผมเป็นกลมๆบ่มีด้าม
โอ้เจ็บเอว
หาอยู่หากินครับผมตามสไตล์ ลุงแดงพาเลาะ มาหาสอน แล้วที่ได้หยังก็เอาครับมื้อนี้ ว่าแต่กินได้
ไม่ได้จะเอา
บ่ได้ก็คือบ่ได้แค่นั้นล่ะ
ผ่านปะหนู
คุณยางอยู่ข้างหน้าผู้รู้ทางครับ อ่าครับได้ละ ยางน้ำหนาเลยครับผม อันนี้มือฉมังนะครับเนี่ยถือนั่นยาง คิวที่สอง
น้อง เจ้าได้เป็นผู้สมัคร มือสมัครเจ้าเลย
อันนี้ อันนี้ก็พ่อหากินเป็นอยู่ครับเนี่ย
จอบลอยอะเนี่ย
มือสมัครเล่นอยาก คิดอยากกันเลยมาหานั่นโอ้ยล่ะแมงอีเตาแมงดา
โอเคคนนี้
ที่หนามตัวนี่ไหม
แต่ว่าหนา
มีอยู่หันแล้ว
เฮ้ยมันลงบ่มีหน้ามันที่บ่มีหน้าคือมันที่
อ้วนอ้วน อ้วน ขั้นที่สอนแมงดำเจ้าของยางถอยหลังจ้ะ
อ๋อ
อืมแมนบ่ต้องไปสอนอย่างสั่นเออละ อุ้ยใส่บัวลงไปโลด
บ่บ่ เอาตัวใดมา
ตัวใดก็ได้ อ่ะ
อู้คุณนักที่ตัวไหน
อืมได้ก็เอาโลด เบิ่ง ไปเบิ่งวิธีการสอนของเพิ่นควักไว้ควักไว้ยังบ่ทันได้อยู่ ครับ อืม
โอ้ มาเถอะล่ะ
ปลาคอน้อยตัวหนึ่ง
น่า
เฮ้ยอ้วนอ้วนแมงละงำแมงละงำ
หวานจะรี
นั่นๆๆเอาเอาเอาแซ่บแซ่บแซ่บ แมงละงำครับ แมงละงำน้อย บ้านผมเอิ้นแมงละงำ
ว่าเยอะ
น้องยังได้หอยได้เลี้ยว
บ้านค่อยเอิ้นเหนียว
หอยหอย ไอ้ใช่ให้หนูเอา
เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้สี่สิ หึ คือหยัง
บ่แม่น
อะไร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 
โอ้
เกียดเกียดเกียด
โอ้ได้เขียด
เขียด
เกียดเกียด
สายเขียดสายเขียดสายแมงด
เขียดซ้าย
โอ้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 
เขียดจีน่า
ำพี่น้องมาถึง
อ่าน ไปกันใดแหละ
มามุนป่าย่านี่ เขียดสาย นี่ ตัวแรกครับแมงดำ ตัวแมงดำครับ
อู้อันนี้ติแมงดังงำ
อืมแมงละงำ
แมงดำตัวแรกเลยครับ
ไอ้แมงดำอ้าแมงดำแมงดำ
ตัวแรกเลยครับแมงดำ
เห็นบ่ครับ ไอ้แมงนี่พากันกินบ่แมงไข่หลัง
ฮะ
นี่ครับแมงดำไตแล้วแง้ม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 
ได้ตัวแรกเลยครับ
โอ้ หมานก็มูครับผู้นี่
โอ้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 เกียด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 
ผู้หากิน เอาเขียดอีกแล้ว ท่านี่ก็ได้เขียดครับนี่ อ้อหากินเป็นอยู่ตัวนี้เตอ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 
บักหอยครับ
เบาเบา
ให้ให้ป้านุ่ยครับ
เอาบอกหอยเฉลี่ย
เอาครับ
เอาสิ
ฮะ
นี่ของใส่หอย
นี่หน่อยโพดอ่านี่หอยเอาทุกอย่าง
เอาให้ป้านุ่ย
หน่อยโพดเอาใส่กันนี่ตะก้อนจะค่อยไปให้เพื่อนที่หลัง
โอ้เขียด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 
โอ้โห
อ๋อปลาคอ <laughs> ได้ปลาคอหน่อยตัวนึง
ไอ้อย่างได้มาคออีก
ปลาคออีก
สองตัวแล้วสองตัวแล
เอ้
ว
พี่น้องยังมีดเฉยหัน
อ
สองตัวแล้วเด้อ
พี่น้องมีดอยู่พี่น้องหัน และ
โอ้ย
มือสมังแหละอันนี้
เฮ้ย
หนอน
มือสมังที่มีแค่มือสมัง
มือสมัง
มือสมังไปโอ้
ยังไงยายมองยายมอง
อ้าวนี่ก็ใช่
เขียดไซท่านนั้นก็ยากกัน <laughs> ยากเลย
เขียดซ้ายครับเขียดซ้าย
หาครับเบิ้ง อ่ะ เดี๋ยวเบิ้งอยู่ไกลๆก่อนนะครับเดี๋ยวผม ลอง
ทรัพยากร
สอนก่อนหากินหาอยู่หากินซอยกัน อืมอาจจะไกลแน่เด้อครับเด้อ หาครับ
เอ้ยเอ้ยไปได้หนึ่งตัว
เก่งเก่งเก่งมาก
ค่อยได้ปลาอีเดิดน้อยตัวหนึ่ง เอา เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวจับเอาปลาครับได้ปลาอีเดือดหน่อย นะครับเด้อ หากินเป็นคือเขาอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวบางอีกก้อนมีอย่างแน่ หอยบ่เอาครับ อืม โอ้หมาเนี่ยละปะนุ่ยนี่ ได้แมงอีเตาแมงดำเพื่อเอิญแมงดำครับ แมงดำ
ดำ
ผลเอิญแมงกีเตา
มันต้องย่ำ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 ลงแล้วมันก็ขึ้นเห็น
อืมเห็นว่าครับสูตรของเพื่อนครับมันต้องยำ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  เพื่อนว่า ต้องถามมืออาชีพ
ยำว่า
อ่ะโอเค ผมก็จะลองทำงานแล้วบัดที่นี้ เอา ครับ
ลูกเอ้ยลูกเอ้ย มา น้องมาหางูอาหมา
ถ้าเป็นทางบ้านผมก็เฮ็ดจังซี่ดิแมงเตา จังซี่
อืม
อืม ยำ
อ่าตัวนี้ ใครจะเข้ามา
ก็เห็นเลย
โอ้ได้แล้วแมงดำ
แมงดำแมงดำ
นี่แมงลางำแมงลางำครับ
มันมาแล้วแมงดำ
แมงลางำ
เนี่ย
มันมาแล้วนะแมงดำ
ก่อนมาเข้านี้ อันนี้ตัวหนึ่งแล้วเออเฮ้ย เตาเข็ม
ว่าไงมันดีใจเฮ้ย
นี่แหละครับ อ้าวหนึ่งตัว
ฮ่าฮ่าฮ่า
มาเลยครับมาเลยครับ นี่แหละครับนี่ดำๆนี่
อู้เขียดทรายครับโอ้โหตายแล้วตายแล้วอยู่ในบนเป็นดินแล้วเพื่อนที่ได้เขียดทรายก็ได้เปิด
โอ้ยบังไปจับนี่โอ้ยเอ้ย
อ่าเห็นบ่ มันก็ยำให้มันลง
น้ำให้มันลง
ยำให้มันออก
โอ้ น้อยเกินไปนี่บางที
เดี๋ยวร้อยดองแดงดองแดงนี่ตัวนึงนี่
อู้ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับโอ้โห แมงดำครับแมงดำ
เดี๋ยว ร้อยดองแดงดองแดงขึ้นมานี่เดี๋ยว
แมงดำครับแมงดำครับ
เลยครับทำงานแล้วครับ เวลาเขายังมันสิร้อยขึ้นมา
แมงดำครับแมงดำ ไม่ใช่แมงแดงครับแมง
เกือบตาย
เดเดเด ไอ้นะครับต้นหนาต้นตานี่แหละครับนี่ครับแมงดำครับผม แมงดำ นี่ครับแมงอีเตา มีอยู่สองชนิดนะครับเด้อนี่เป็นเตาเข็มครับเตาเข็มมันสิมีเอ้า นี่ครับเตาเข็มมันสิมีหนามอยู่มองนี้ครับนี่หนาม อยู่กลางเอิกมัน เพราะเป็นหนามยอกเอิกเด้อ
เหยียบหน่อยมันนึงวะเหยียบเรา
ว้าว ปลา
ได้ยังครับ
ปลาที่เดิดปลามัด นะครับ นี่ปลากระดีครับผม
อู้ได้เขียดครับ
นี่ปลามัดครับอุ้ยโดด หลุดมือ
ออกแล้วเอ้า งมให้มาได้เด้อ ไอเดินลุกมือ
ได้คืนแล้วครับ
เก่งเนาะเอางมให้มาได้เขียนเนาะ
ที่ไหนเนี่ย เอ้าปลาข้อน้อยอีกแล้วครับ ปลาข้อน้อยครับนี่ปลาข้อน้อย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 นี่ครับ ฮะนี่นะดำน้อยอีกตัวหนึ่งครับโอ้หมัน หมันแล้วครับนี่
ไอ้ตรงนี้ตัวใหญ่ๆเอ้ย
ฮะ
เนาะ เอ้ย เอาตัวน้อยฮะ
อืม
เหยื่อก็ดีเลย
อู้แมงดำครับเกือบทิ้งทิมแล้วครับโอ้โหครับ
อ่านครับ ได้ปลามัดอีกแล้วครับ ว่าทางพุ่นก็แตกแซวๆแล้วครับพุ่น
ไม่อยากพลาดเลยครับเกือบทิ้งทิมแล้วครับ
หลายหลายจุด
เก็บเขียดครับก็เลยจะทิ้งทิม
โอ้ยจะมัดหนึ่งตัว
พอดีไตออกมาก่อนครับโอ้โห
มัดหนึ่งตัวมัดหนึ่งตัว
ไม่อยากพูดเลยครับ ถ้าซีทิมจะเสียดายแย่เลยครับ อุ้ยอุ้ยไม่แมงดาวะอุ้ย
เฮ้ย
โอ
ยังก็
้
ว้า
มาได้เลยนี่นะ
แล้วครับ อยู่ไกลๆครับเพิ่นได้แมงดาว่าซั่นครับบุดาคุณเน่ะ
นี่นะครับแค่นี้ครับแม่ดาอีลีครับไม่ใช่ของเล่นครับ
แมงดาอีหลีว่าซั่นว่า ธรรมดา
ไม่อยากพูดครับ
หมา
ลงไปลงไปลูกลงไป ได้แล้วครับหนึ่งตัวแล้วครับ
นะครับ ผลงาน <laughs> พอเลี้ยวขาบเลี้ยงครับผู้เดียว สำหรับหนึ่งคน <laughs> เอาใส่ผักหลายๆครับผม ใส่ผักเยอะๆ ใส่ของเจ้า ขอเบิ่งแหน่จักหน่อย
จับเอ้ย
ขอเบิ่งแหน่เด้อมีเขียดเต้นบ่ล่ะ
มีมี
โอ้ได้ปลาดุกพร้อมเอ้าเพิ่งก็ได้หลายเลยครับ เห็นบ่เนาะเนาะผมแม่งอีเตา เออกุ้งกับตัวใหญ่พูดนะครับเต้นตรงได้ออก <laughs> อ๋อเขียดนี่จะว่ากินติ
กินไปได้เหรอ
จักเหลียว มันเขียดไอ้
ไปแล้วไปแล้ว
มันเขียดบักคิกแม่มันฉิวเด้ นะครับ แต่ดีก็นอนอยู่บ้านซื้อๆครับผมมาหาเจ้าอยู่เนากิน หนาแหล่หนาดำเบิดแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับคนลุยลุย ก็ต้องย่านดำ ยำจนเมื่อยครับขาลอยเบิด เดี๋ยวครับเดี๋ยวรอเบิ้งไอ้ ผลงานอีกสองคนครับพ่อได้ขึ้นมา เรื่องครับขึ้นมาพักครับเบิดแห้งครับนอนเอียดเลดเลยเห็นบ่ครับพูดอ่ะ อ๋อยังใครแน่ยังหันใจอยู่ครับนี่
โอแมนต้องบอกว่าตาเจอเดือนเลยครับ
<laughs> ใส่เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งขอเบิ้งอันนี้เพิ่น เพิ่นขึ้นมาเมื่อกี้นี่
ใช่
ไหนบ่เบิ้งอันนี้ มีเขียดบ่นี่ไหนนี่
มีอยู่ทำกระโดดแล้วมันฟองง่าย
อ๋ออ้าเพิ่นได้กุ้งหลายตัวครับบุดอ่ะ เห็นไหมครับ
สภาพมันตายเครียดเล่
เต้นดงเด้งดงเด้งดงเด้งครับกุ้ง กุ้งเขียด แมงกี้เต่าโอ้เพิ่นได้หลายตัวนี่
หอยหอย
หมานก็ผมอีก
เครียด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 
หอยครับหอยหอย
หมานก็ผมอีกครับ
หอยใหญ่ครับไม่ใช่หอยน้อยนะหอยใหญ่
ได้หอดหอยไงว่าสันว่า
หอยใหญ่
มาครับมาพัก ย่างกัน เสสกเสสายมาแล้วคุณ ยิ้มหน่อยสิ
ว้ามีบ้า
นะครับกำลังลุ่มกันครับ
โอ้หนึ่งตัวครับ
เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งเนี่ยครับ
อันนี้นะคะแมงดำครับ
นะครับนั่นนะครับครับแมงดำเกินแมงดำครับแมงอีเตา
หอย
อืมมาทางนี้ได้อยู่ครับได้เรื่อยๆครับ ตอนอีก
ลูกไปแล้วปะเนี่ย
อ่าปลาหมักก็เอา
เอาเดี๋ยวซอยเดี๋ยวเดี๋ยวซอยยำซอยยำ เอาใส่ละนี่นี่นี่ลงนี่เมื่อกี้นี่ ส่วนแมงกีเตาเขาต้องยำครับยำให้มันลอยขึ้นมา
หนึ่งตัว
อ่า
อ้าวเขียดครับ
ได้เขียดได้เขียดครับได้เขียด
ต้องท่าให้มันเมื่อยก่อนครับ แล้วจะซับเอานะครับ
นี่ได้มองนี่คือบ่ยำตันอ้อเขียดเต้นหนี กุ้งมันต้องสอนให้น้ำมันคุณสอนวนซ้ายวนขวากุ้งอ่ะ
น่าจะหมดแล้วครับ
นะครับหาการหาอยู่หากินครับของวิถีชีวิตชาวบ้าน หลังจากบ่มีงานรับจ้างหรือบ่มีงานนะครับหามาหาอยู่หากินสิครับพ่อบ่ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำดีก็อยู่บ้านซื่อๆนะครับ วิถีชีวิตของชาวชนบทครับผม อ่านได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับเห็นบ่ครับเล่นน้องเด้งน้องเด้งขึ้นมาแล้วครับนะ
โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ไม่อยากจะพูดเลยครับ
อ้าวเห็นบ่
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น
น้ำเออมันหลีกันมาหาบ่หลีมองหลีเบิดแล้วเด้อ นะเดี๋ยวซอยเขายำครับซอยกันยำ ยำให้เสียงมันลง บริษัทมันสอนบ่ได้
เออนี่นะครับหนึ่งตัวครับ
นั่นครับได้อีกตัวหนึ่งครับนั่น นะครับ เก็บทีละตัวสองตัว เก็บหลายเทือมันก็ได้เองครับ
เออก็เต็มคลองครับ มาก็อยากย้ำอย่างนี้เลย
นัว
มาสิยำซอยมาเลย
อู้นี่นะครับ
อ่านครับได้ก็ได้สองตัวเลยครับบัดนี้เด้
นี่นะครับสองตัวนะครับโอ้ไม่อยากจะพูดเลยครับโอ
อเป็นยังไง
้
เตอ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  โอ้หมานเถอะเอายำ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 
ก็ได้อยู่ตัวละไง
เอาพี่อ้วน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 นี่อ้วนมันหมดลงนี่อ้วน อ่าเนี่ยกำเอาเองก็ได้ครับเด้อฝีมือบ่นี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 ่ครับนี่นี่กำเอาข้าง
โอ้ แน่นอนนี่เลยครับ
น้ำเลยครับอ่า เอายำ ยำให้มันลง ให้เสียงมันลงมันก็ออกมาอ่าน่ะอีกตัวหนึ่ง
นี่นะครับ
เด้อคือมาเนี่ยมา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 เนี่ย เด็กเอาอีหลีได้มือกำเอาข้าน้ำเลยเมื่อกี้นี่
กลับมาเข้าน้ำคุณ
อือ อ่าจริงๆนะ
หมดธรรมดานะครับ โอ้เขียดครับเขียดเขียดเขียดหน่อยเขียดเขียดเขียดครับเขียด
นี่แหละข้างพุ่นกันได้กุ้งครับพูดนะครับผู้เพิ่นสอนกุ้งอยู่ครับอยู่ไกลเพิ่นครับอันนั้นมือโปรครับมือโปรนั่น มืออาชีพ
Professional
อ่าได้ปูครับปูใหญ่ครับพูดน่ะโอ้หลากหลายเมนูครับ
อ้าวครับ
นั่นครับได้อีกแล้วครับนั่น นะครับเห็นบ่ครับไตน้องแงงน้องแงงน้องแงงนี่ ยำลงยำลงยำลง
อ่า
อ่ะครับได้อีกแล้ว โอ้
อ่าชาปูครับ
ปูก็เอาครับเก็บเอาเบิด นี่อ้วนๆมามึงนี่อ้วนนะ อ้วนๆยำลงอยู่นี่ เนี่ย เสียงบ่ลงมันนั่นบ่มันนั่นบ่ได้นะ
อ้าวครับ
นั่นครับเห็นบ่ครับ นั่น เสียงมันบ่ลงมันนั่นบ่ได้เขาเขาสอนบ่ได้มันก็เลยบ่นั่น
นี่ครับ
นั่นครับให้ได้อีกบ่ครับอืม
เป็นน้ำคนซ่อนครับ
เมียนอยู่ครับโอ้โหยังสิผมถ่ายคลิปจะโดนแล้วครับ รอเบิ่ง
อ้าวเห็นปะครับ
หอย
อ้าวครับ
นั่นครับนี่แมงเต่าน้อยครับเต่าเข็ม
เกือบหงายหลัง
ฮะซอยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย เอาหลุด
แมงดาจะแมงดา
แต่โอ้ได้แมงดาครับผม เนินน่า
แมงดาก็มี
แน่นอนแน่นอน
คนหมาครับคนหมา
นี่ครับตำใส่น้ำพริกโอ้อร่อยแล้วเมื่อกับข้าวมือแรง ยอด เอื้อเอื้อเป็นไดเป็นไดตำเอาอ่ะ
โอ้เพิ่นได้แมงดานะครับ
ยำ มันต้องยำลง
อ่าเท่าเขียนเก่า
บัวบัวพวกเขาฉิว บ้านเขาเอิ้นเฉียดตับเอิ้นเฉียดตะปาด
โอ้ไหนคะแมงดาบ้างสิ หาเท่าเพื่อนแมงดานะครับ
บ่มีครูดอกครูมันครูมันเจ้าของได้แล้วเด้
แม่เหรอ
อืม
มันอยู่ไกลเป็นไงล่ะคู่มันนะ
เอามันแยกกันอยู่ชั่วคราว
มันยากกันดิ
มันแยกกันอยู่ชั่วคราว แยกชั่วคราวเฉยๆ เนี่ยยำลงเนี่ยให้มันเกียบนะแม่ง อีเตา
จะหาคู่มันให้เจอนะคะ
แม่งอีเตามันจะได้ออกได้ อืม
ถูกตรงนี้ที่จริง
โห เดี๋ยวแต่ดวงไฟดวงมันดอกการหากิน
แมนอยู่
เดี๋ยวไปสำรวจเบื้องหมองของเทิงก่อนครับเห็นมีน้ำน้อยหนึ่งเพราะอะเจ้า โอ้ดีเด้หมองหนึ่งแม่บ่พอนั่นได้อยู่ตีนี่ เอาอ้วนมีอยู่ใช่ล่ะ นี่ครับกำเอาเองเลยครับนี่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 
โอ้ เราจะไปเอาแมงดำนะคะ
อืม เอาอีหลีนี่ เนี่ยหมกเอาเจาะเอาเจาะนี่ เด้เด้ได้ละนี่นี่นี่อยู่นี่เมื่อกี้นี่ โอ้จังสี่ต้องมือกำเอาเด้เนาะ อืมเขียด หึใช่ละใช่ละ นี่นี่นี่ไอ้เด้ เอาเอาหลุดมือ นี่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  เอาใช่ละ เอาหลุดแล้ว เอาไหมยำไหม นี่นี่เด้สองตัวบนตัวนี่ เอาอวดเขียดพร้อม อ่าเป็นยังไงครับว่าต้องใส่เราสวิงบาทเนี่ย จับมาเลย น้ำมันตื้นเด้แสนสวิงเขาลงบ่ได้เด้เด้เด้ตัวนึงเอาใส่ละ นี่ยี่ล้อนี่เมื่อกี้นี่ เนี่ยยำมันลงเนี่ยเออเนี่ย
ไม่ครับ
ถ้ามันได้อยู่สิเรื่อยๆอย่างสิมันก็มันได้ล่ะ
แม่แล้วครับ
ไม่ละครับ
ตัวมันหลุดเมื่อกี้ได้อ้วนบ่ได้ซ้ำสิ นี่นะยี่ล้อนี่ละยำหลุด ยำไปยำมาเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร
ไม่เป็นบักหอยครับ
ต่างคนต่างเหตุหน้าที่ของเจ้าของครับขมีขมันครับผมคุณนะ ครับ
ผมจะไปเอาแมงดาอยู่ทางนานะครับ
หาเบิ้ง
นี่ครับ
โอ้เขียดเต้นหนีมาถึงยำโอ้ดีเด้ดีเด้ มือกลับเอาบ่ทันเออนี่เด้เออ เอาบ่ได้เว้าเล่นได้ครับนี่กำเอาอีหลีได้นี่ นี่ครับ สวิงมันลงบ่ได้ไงกลัวมันน่ะ โอ้ผมมันหายำเอากำเอาซื้อครับ โอเคเลยนี่ เดี๋ยว ไปเอาอุปกรณ์ก่อนครับ ลูกไก่หัวถังใส่ก็ได้ นี่ครับที่มือกำเมื่อกี้ครับผม บ่ได้ว่าเว้าเล่นเด้ครับนี่ นี่ครับ งานไต่ลงแล้วครับ โอ้ยแมงอีเต่าตัวนี้เลยบ่ได้ซ้ำ เอาไว้ใกล้ๆนี่แหละ
ย่ำไปย่ำมีแต่แมงมุมนะคะ
<laughs> มันหามันอยู่นี่แหละ เป็นยังไงบ่มีติ ปะบ่มีกับเมื่ออวยเฮา นี่ครับ เราจะอวยทางกลับระบัดที่นี่ ประชากร สามสี่กับผมผู้ถ่ายคลิป ตามสไตล์กับผมลุงแดงพาเลาะ เดี๋ยวไปเบิ้งตอนนั้น โอ้โหโถโถ นี่ผมได้ผักน้ำน้อยหนึ่งครับนี่ ผักไปไว้ถ้ากินอันนี้เป็นผลงานครับ อันนี้ของ ผมผู้เดียว นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมดีก็อยู่บ้านซื้อๆอันนี้ตะลองผมเด้อ ครับ เพิ่นยังบ่ยอมแพ้ครับยังสู้กันต่อครับ อ่ะเดี๋ยวผม ปิดคลิปเลยตะก่อนครับผมลุงแดงพาเราครับผมเที่ยวหาทำแล้วก็กิน ครับเป็นกำลังใจครับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ ผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย